มาเพื่อนครับกับ cab นะครับ Smart Cab cab เปิดได้ปี ยี่สิบ เป็นรุ่น Entry เกียร์ธรรมดาเลขไมล์แค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตร ราคาผมแจ้งไปเลย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ผมบอกราคานี้ซื้อได้เลย เก้าเก้าหกหนึ่ง ซื้อสดไม่มี VAT สักกระบาทนะครับนี่ เดิมมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้า นี่ นี่แก้มหน้าซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยขยับ นี่คือรถไม่เคยทำสีนะ คือทำสีมาจากโรงงานยังไงก็อย่างนั้น เครื่องยนต์DIESEL สองจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า บอกเลยว่าใช้ดี อึกถึกทนแน่นอน นี่ เพื่อนๆดู โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้cleaning นะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆรถปลดปลดระวางมาก็จับมือถือมาพาเพื่อนๆมาดูเลย เผื่อใครหาอยู่นะ ยางเป็นปียี่สิบสามนะเพื่อนนะ เป็นยางไทยนะ นิ่มๆอยู่ หนักดอกยางก็เริ่มนะ อยู่ครึ่งนิ้วแล้วนะครับ ใช้ได้ปีหนึ่ง จัดไป ก็ตามสภาพเลยเพื่อนจะมีแครี่บอยทรงทึบนะครับ ทรงเสมอเก๋งแล้วก็มีที่ใส่บันไดนะครับทางวางบันไดได้เผื่อใคร เอาไปใช้งานตรงปกเนาะ ภายในก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนนี่ เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็ กุญแจได้มาครบเลยสองดอกเพื่อนๆดูเลขไมล์ครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันกับสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรที่ใช้ไปหน้าจอ touch screen ตามปีรุ่นเลย เกียร์ธรรมดาเดินหน้าหก speed นะครับ ภายในแบบนี้สวยๆแบบนี้ นี่ โอ้สวยงามมาก นี่เบาะ cab ไม่มีขาดนะครับ สภาพตามนี้เลย ดูเพื่อนน็อตแบบเดิมมากไม่มีขยับเลยนี่ครับ เนี่ย อ่ะดู แกะเลยให้ดูนี่ ปกติแล้วผมก็ดูรถแบบนี้อยู่แล้วนะ แต่ไม่ค่อยได้ออกสื่อแต่ทุกครั้งเนี่ย ต่อไปนี้คงทำให้แบบนี้ให้ มีความมั่นใจมากขึ้นว่ารถมันไม่เคยมีการตัดหัว มาขายให้เรานะครับ อันนี้คือจริงๆรถไปหล่อนี้ไม่มีหรอกครับ ก็คือทำให้สบายใจมากขึ้นเนี่ย น็อตแก้มขวา แก้มซ้ายขวาเดิมๆไม่มีขยับ นี่นี่คือรถเดิมมันเพื่อน เนี่ย นี่แหละคือรถเกรด A ทำไมเต็นท์หรือว่าลานประมูลเขาอยากได้ไปขายมากๆ เพราะว่ามันทำราคาได้ครับ ราคาที่เราตั้งมานี้ก็คือไม่ได้ห่างจากเข้าลานประมูลเลยนะเพื่อนนะ แล้วที่สำคัญถ้าเพื่อนๆซื้อสดนะครับ ราคานี้ไม่มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์เสียค่าโอน สามพัน บาทเท่านั้นนะ แล้วก็กันชนเสริมคันนี้น่าจะเปลี่ยนให้นะเพราะว่ามีบุบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดูเพื่อนๆ liner สวยๆ นี่ เป็นแครี่บอยทรงทึบนะครับ เป็นที่เราทรงทึบนะครับ เป็นรถช่างเนี่ยเห็นเพื่อนไหมตะเข็บ อยู่ครบเลยครับ รถไม่เคยทำสีนะ นี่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 ให้ดูเลยนะครับ นี่เดิมมากนะครับนะเผื่อ ท่านใดจะหา เอาไปใช้งานสักคันมีงบอยู่ประมาณ สามแสนกว่าบาทนี่แหละ หาดีๆให้หน่อย แนะนำเลยหนึ่งคันคันนี้เอาไปใช้เลยนะครับ สวยงาม สวยงามมากนะครับ นี่เพื่อนดูภายในอ่ะดูเอกสารนิดนึงครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ กระบะบรรทุกมีหลังคานะครับ ก็เครื่องยนต์ สองจุดสี่ DIESEL หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าลำดับที่ หนึ่ง ครับ ใครซื้อสดไปก็ เป็นผู้ครอบครองลำดับที่ สอง นะคันนี้ สวยๆเลยเพื่อนใครอยากได้รถ งามๆสวยๆสภาพโครงสร้างแบบ A แบบนี้ ไม่มีเฉี่ยวมีชนมีนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ทำสีให้ใครอยากได้คันนี้ทักมาไปแล้วสวัสดีครับ